สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไป เกี่ยวข้าวช่วงเช้าไปแล้วสามแปลงนะครับคุณผู้ชมนะฮะ แปลงที่หนึ่ง สอง แล้วก็แปลงที่สามนะฮะได้เวลาตุ้มโฮมจาก นาทุ่งนานะครับ
เอาอันนั้นมาเอาข้าวมาแน่
<laughs>
เอาตรงนี้ก็ได้ดอกกินกะทิก็ได้ดอก
โอ้เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ตั้งไม่หลายที่เอา
ห้องน้ำที่ทาสีหมดแล้วเหรอ
ได้จังหวะลมพัดวอยๆมาตอนกินข้าวพอดีนะโอ้โห
จ้า
เอามาในพักนะ
โอ้มันหมุน
นี่พักอันหาพักเอามา
มาผักมามัน
เออพักกันนั่นพักยังเหรอพักกันนั่น
ผักก็ไม่แก้วบ่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อค่ะ
โอ้น้ำล้างมือ เขามีน้ำล้างมือมาบ่
รับประทานไกลเด้อค่ะ มันหมุนค่ะพี่น้อง
ย่าไปแม่มือเขาเสียสละไปเอาทิพข้าวนะ
มันหมุนค่ะ มันหมุนเด้อค่ะ
มาที่โคไปแล้วนะ ฮะ
กินข้าวค่ะพักกินข้าวค่ะพี่น้องเดี๋ยวลุยต่อ
อะไร
ความก็อยากขยับอยู่ในมะขามป้อมสามหน่วยเฮ็ดเป็น
ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยนวดๆต่อเนาะ
เขาเป็นยังไง น้ำในลายบ่ไอ้
ตรงไหน
มันเริ่ม
โอ้ยวงมันใหญ่เกินหาทางเข้าไม่เจอ
ข้าวสวยหม้อข้าวป้าก็ไม่ได้เอามาด้วยเหรอ
ป้าเขาก็ไม่ได้เอาจานมา ยำ
ไม่มืดเนาะไม่มืดเนาะ มืดกว่าหนูมืดอยู่ตรงนู้นเด้อ
โอ้ตำมึงแสบเลยพี่เนาะ
ขอยก็ไปโทษถามมันจะกินแล้วมือว่าเขายกครบไปตั้งถึงหมดแล้วสั่น
ไปถ่ายปะได้ ยังนี่ เข้ามาว่า
ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ
ยำ
ย่ำเลย
อืม
อร่อยนะเสือกินดูป้ายำ
ตั้งไม่พี่ตั้งไม่ ตั้งยังไม่เยอะ
รีบเป็นรีบ เขากินข้าวมาแล้วไอ้มืดบอก
ตักมา
พักอย่างยิก
ตักยำ
เครื่องมันห่อนแล้ว
อืม
เอฟ ซี เดี๋ยวไฮไลท์เอา
เริ่มสามรอบแบบ
ไฮไลท์เอา เอฟ ซี
อืมมันแซ่บเนาะ บักเมิด
เอา
เสือ
ตัก
กับปลา
นี่บายเกินมาโยบายแก
ยำไม่ได้ว่าเขาตักโหกุ้ง
เสือ
ปลาก็ยังมากินเนาะ
บายกับทราย
เอาแล้วโหกุ้งมาดิ
ปลาก็ยังมากินเลย
อืม
เอามา
โหกุ้งกับโหหอมเนอะ
อีหยัง
อืม
อีหยังหอมหอม
มามาอย่างมากเลย
เอาโหกุ้ง
อืม
เผ็ด
อุ้ยลุงลุงปิดกั้นหมดเลยไม่ก็ตั้ง
เดี๋ยวพี่
ดูอ่ะ
ยำยัง แก
เออพี่ละ
เอาติบข้าวคือมีผ้าเดียวไข่สะบัน
ยากดิอ๋อ
เอามา
อืม
ป้าเอาเจ้า
เอากินปลาไปเฮ็ดคลิปมันเกินอีก
เอาเจ้าหูเขากัน
อืม
ป้า
หืม
เอาแต่หัวมา
เฮ็ดมัน เกินแล้วก็ไปลบออก อันไหนมันยอดบดีอัน
เนี่ยมึงข้าไม้เสือแล้วน่ะ
เบา
ไอ้นู่นไอ้มืดอะไรแบบว่าเขากินแล้วไอ้มืดบอก
ยานะเจ้า
หลาย
อ๋อก็เคยเห็นตั้งแต่ก่อนเอางานมาส่งแบบมันยก
นู่นอะไร
เห็นเขายกครกส้มตำมาตั้งนานแล้วว่ะ
ของมาตำหุงอ่ะ
ยาจิ
ยกยกมาในประดายกมาประ
ยาชิ เห็นบอกว่าเจ้าชอบกินหัวบอก
อืมมันมีแม่นหัวปลากินหัวปลา
เห็นไหมแกเลยเอาแต่หัวมา
หัวกุ้งมันจะได้หรือ
เอาไปทั้งที มืด
อืม
เมื่อนั้นปลารดคือบ่ลืมจงหัวไม่ให้
เนาะ หัวปลา
เนาะเรายังเนาะอยู่ดิ
เออหัวปลาก็
เนาะ
โหกุ้งยังแสบ
กินเมื่อ
หัวปลารส
ด้วย
หัวปลา
อืมหัวปลารดนะ
จะเหลืออีหยังไห้เลย
อืม
เอาแล้ว
เออ
มาเด้อ
เอาเอามาขันเอามาหมูนะ
อืม
ย้ำมาทั้งพี่เด้อ
ทอดหมูนะมา
มันสิเหม็นล่มตอนก่อนมันจะไปยกมาอยู่
ไม่เอาไปยังนี่กินอยู่พี่พี่พระเข้าอยู่พี่เนาะ
เอาแล้ว
โอ้ ยรำคาญเนี่ยเจิดไปนี่ได้ดิ
เดี๋ยว ผ่านผ่านทางก่อน
เบิ้งจะให้นี่
นี่เอาในเมื่อกูกอกเมื่อพี่
เอฟ ซี เอ้ยลุงไม่ให้กับข้าวกินแล้วสองคนเนี่ย
อืม
ไทยบ้านนอกเด้อกับยาชิ แบบแกล้งแกล้งแกล้ง
เอาสิเอาในแม่สิอ่ะ
ฮะ
ของกุ้งอ่ะ
อืม
อืม
ของแซ่บนะฮะ
มันโหมันไม่มันโหบ้า
ของผู้เฒ่าก็ต้องกินแบบนี้สิเฮ้ย
แล้วรอบหน้าซื้อรถมาให้จงหัวไปให้
อืม
บอกอืม
ปลารสซื้อปลารสมาเนาะเอาไปหัวยาบ่ โอนไปไหน ดูข้าวบ่ไปไหน
ห้องน้ำ
เอาน้ำ
ยางมือห้อง ว่าจะเอาให้เอาเจียวกับข้าวเหนียวมาให้นะ
เกี่ยวกับเห็ดนี่ฮะ
อ้าวมาปุ๊กินข้าวแล้วบอกอ้าวคือไปหลบอยู่คนเดียวนั่น
นิดหน่อยอยู่
โอ้ยสิเลย
กับคลิป
อัพคลิป สนใจหิวข้าวหิวน้ำมาเนาะ
น่ากินข้าวกันยังมือยังมาว่างโทรศัพท์อยู่นะ
อืมชีวิตยูทูบนะ
แล้วกินข้าวก็จะถือสัมมาเลยสิ
สุดยอด
แย่งคนแย่ง
นะ
แย่งคนแย่งถือไป
ป้าจะเอาหยังปุ๊จะไปเอาให้
มา ไว้บะถั่วเจียวกับอันข้าวเจ้าเขาแบบนะ
โอ้ เช็คโฆษณาเช็คหลังบุงหลังบ้านโหลด
เอาข้าวบ่
เออ
คลิปวันนี้มาพักผ่อน
ถั่วแจ้วบ่
เอาทิปข้าวกลับมาได้
เรากินที่บอกห้องเราบอกท่านจะอิ่มแล้วแต่ว่า
ปุ๊อันนี้ด้วยนะ
เอาถั่วเจียวกับหนึ่งพักมีถั่วเจียวไหม
เอา บ่ถึงได้ในเสือนะมาก่อน นะมาครับ
โอ้ยมาหา
เอาเข้ามา
อ้าวพุ่งไปไหนหมดแล้วอ่ะ
นี่แหละอยู่นี่แหละหัวกุ้งไปหมดแล้ว
เนี่ยเสียกินจะพูดแล้ว
มันยังเหลือ
ยังกิน
นี่
มันยังเหลือได้จะไปลวกอีกไหม
เขาว่าหัวกุ้งโตกุ้งก็อยู่อยู่อยู่นี่บ่ดีดีเสือนี่ดิ
โลละสามร้อยมันน่ากุ้งเนี่ย
นี่ดิ
อืม
พี่พี่
แต่ไม่เทงแม่ มันไม่ได้วัดกิโลแล้ว
เมื่อวานนี้ อันนี้เขาขาย สามสิบห้าและห้าสิบสามบาทนะ
เปล่าย่ำไรลวกเส้นว่ามันมันนิ่มแล้วมันนิ่มอยู่
ไปกินหนังก็
ปลาหมึกมันดิ
มา
กุ้งปลาหมึกมันเนี่ย
ตัวใหญ่ๆเลยพี่
ตักออกไปเลยกุ้งนั่นตักออกไปเลย
วันนั้นอ่ะย่าจะได้กิน
กลับไปเลยจะ
ไปล่าง
เต็มที่เลย
ไปเห็นยังย้ายตัวเดียวเลย
ล่างเองก็ปีนได้เลยนี่
ฮะ
ล่างเองก็ปีนเลยนะนี่
มา
เอามือ
มา ซื้อที่รถที่ตลาดบ้านนอนเพิ่นบอกว่า
มาเข้ามาเข้ามา
โลตัด
หนูตัดนี่แล้ว
รถตัดมา
ม่วง
ตลาดก็ไปมาปลาหมึกเขาแล้วปลาหมึกอันนี้แล้วก็กรอบดีมันบนเหนียวพันนะ
มา
กินแล้วก็นอนเงี้ยจะชั่วโมงนึง
แล้ว
ยังไงกันแล้วเนาะ
นอนกินแล้วจังไงก็แล้วนอนกินนอนอยู่กันแล้วนะ
เมื่อหน่อย
เอ็มร้อยลงแล้ว
ในเบียร์คาราบาวมาให้อยู่คนละ
มันไม่น้ำแดงให้เรียบร้อยเด้อ บอกใส่โซดาแล้วกันนะ
อืมรอรถเด้อ
กินคือกันนะเนาะ
ทำไมไม่กินคือกันวะ
ใส่น้ำก๊อกมาให้มา อยู่ร้านกาแฟมันบ่มีน้ำน้ำเบิด ก็จะใส่น้ำก๊อกมาให้
เอาน้ำแดงก็ได้
ถ้าว่าซื้อไปน้ำในน้ำขวดไม่ว่าก็เตียวเนี่ย
แล้วก็จะใส่น้ำแดงมาให้ผมจะใส่น้ำมาเอง
น้ำแดง อืมมีแต่เสื้อเนี่ยเราเสื้อน้ำเอาเองไม่ต้องเสื้อน้ำดอก
ก็จะยกขวดมาให้เลยแหละ
อืม
เอาอะไร
แต่เนี่ยเราทอดน้ำเสื้อ
มองอะไรมองตรงไหน
มองมองหากุ้ง
คุณเอาดิยับกลับมา
นี่ไง ไม่อะไรพี่กุ้ง
นั่งปันเคยไหม้
โอ เจอแล้ว
ไม่อยากสิกินสามดอก
อืม
โอ้นั่งปันเคยไหมได้เลยนี่
อืม
สาธุ
พี่สังเกตดูอ่ะหัวมันอยู่ตรงไหนตัวมันก็อยู่งั้นนะ
เอาก็จะหากุ้งเนาหากุ้งเนานี่ เอาส้มตำไว้นี่ป่ะนี่
เอา
เอากุ้งเนาเขากินข้าวก็ส้มตำอะไรมันกินข้าวก็ย่ำป่ะนี่นะ
ปลาดาที่ก็เขาเส้นเนี่ย
มันมันติดมัน
ฮะมันกับเปื่อย
คนเบิ้งนี่นะ
มันกับเปื่อย
มันอยู่ใต้เส้นมันกุ้งนะนะ
อืม
ปลาหมึกบ่กินบ่ปลาหมึก
เขารู้สึกกินเป็น มันใช้บ้านผักอะไรเนี่ย
เอาซื้อให้ข่อยก็ได้ได้ซื้อของยายผ้าก็ได้ได้ใบละสองร้อยนึงทิพเข่านั่น เออซื้อแน่เจ้านั่นน่ะ เบิ้งแน่ได้ปั้นเอาทิพเข่าไหม
มันมีสองติบเยอะ หอยอ่ะต้องแรง
แต่เก่าไปเอาแห้งก็ยังถือทิพเข่ามานำเนาะ คือบ่ถือทิพเข่ามานำสมมุติมาเอาแห้งข่อยน่ะ
นี่อันนั้นมันมีข้าวเหนียว
เจ้ามาแห้งข่อยบ่ เจ้ามาแห้งข่อยบ่ เกี่ยวหรือบ่เขาเจ้า ฮะ
เดือนสิบสอง
เกี่ยวหรือบ่
ยัง
อืมมาเจ้ามาแห้งข่อยบ่นี่
ท่านเด้อ
เจ้าเอาแห้งข่อยบ่นี่
มันก็ขับสลด
นะนะแม่
ไม่เอาแห้งแล้วคำกินอยู่ อืมนั่นเวลาแล้วเอาแห้งไม่เขาห้ามกินไอ้นั่นเลยจ้ะ ไม่เอาแห้งแล้วกินน้ำเดียว
คนเบิ้งกุ้งบ่สวาดนั่นบ่น่ะ
เอาคอยจำนะร้านนะเขางัน
โอ้ยเส้น
ตำยางนะ
นี่ดิ
มีแล้วนี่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 สองสามต้นจำนี่ราคา
อันน่ะ แตนบ่กินละมั้งกุ้ง
ไปปะ
ยาที่เอาบ่เส้นเนี่ยมีเนี่ย
ลวกเส้นนี่มันนิ่มเหมือนแหลกลืมลวก
เส้นนะว่า
อะไรมันลวกยุบปั๊บเทปั๊บเลย
ไป
กินข้าวมื้อเที่ยงค่ะ
เขาเจ้าบ่กินเขาเจ้า
มื้อเที่ยงเด้อค่ะบ่ายสองครึ่งค่ะ
อิ่มแล้ว
มาไปยามาก็กินย่ำมันไปแซ่บย่ำเด้อ
ไปยับมาเพื่อนบัดนี้เอา
มาย้ำเขาย้ำเขา
อิ่มละข่อย กินได้บ่หลายเอ็มร้อยยังดีดอยู่
มันเสียงกากกาก
อ๋อ โอ้บักตุ่มกระตากแดดพี่น้องเอ้ยแซ่บสมแซ่บเนาะ